เป็นซอจีนหน่อย
อ๋อ
ซอจีนเนาะ
มันเป็นมันมันเป็นมันเป็นไม้อะไรอะคะอุ้ยอันนี้เลิศอะอุ้ยอันนี้มัน
เป็นออราว
ซอ
ถือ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 แล้วมันอันนี้ป่ะ
ซอจีนซอจีน
เป็นไม้ออราว คอนเซปต์รูปลับสีม่วง ก็ตบดีนะเป็นเป็นไม้ออราวที่
แต่สีสวยนะผมชอบสีม่วงเหมือนกัน
ที่น้ำหนักลงหัวนิดนึง
เฮ้ยแต่สีสวยนะ
สนนราคาอยู่ที่
ตอนนี้ซื้อมือหนึ่งได้เลย Shopee ลดราคาอยู่ที่พันเจ็ด
พันเจ็ดเองเหรอ
อยู่ที่ประมาณอันนี้พี่กดมาได้พันเจ็ดห้าแถมแถมเอ็นแถม grip แต่ว่า grip อันนี้พี่พี่เอา Yonex มาใส่ที่ชอบมากกว่า แถมเอ็นให้เขาขึ้นมาได้เลยใน Shopee ถือว่าเป็นไม้ที่สเปคสุดยอดแต่ว่าราคาถูก พี่เปิ้ลกดมาได้พันเจ็ดห้าสิบแต่ว่าถ้าตอนนี้
แต่ถ้าเกิดว่ากดไม่ได้
ได้อยู่
ได้ได้เท่าไหร่คะ
ถ้ากดไม่ได้เลยประมาณพันแปด
ก้านแข็งก้านอ่อน
ก้านกลาง น้ำหนักลงหัวนิดๆมันก็เลยบุกดีแต่ว่าพี่ว่ามัน control ดีขึ้นด้วย
ใช่แต่ว่าอันนี้มันอันนี้มันก็เบา
แล้วก็เบา ใช่
เบาเบาเบาอุ้ยตายละ
น้องน้องน่ารักอยู่
อุ้ย
พี่ใช้ไม้
น้องสวยอยู่
ไม่ใช่ไม้ผมของ
แต่ว่า
แต่เห็นคนใช้เยอะอยู่นะ
อันนี้เขาสวยอันเนี้ย เขาสวยเป็นโมเดลอะ
ใช่
นึกออกปะแต่อันอันนี้เขาเขาสวยมีความสามารถอะ
อ่า
นึกออกปะ
สวยได้ความสามารถ
แต่แต่นี้เขาก็ดีพี่ก็ใช้พี่ก็ติดใจอยู่
ยังไม่ได้ลองใช้ อ่ะไม่ไม่อันนี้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 จะเป็น
อ่า
feel แบบ อธิบายไงมันจะเป็น feel แบบ
อันนี้เขามาเขามีถุงให้ด้วยนะ
จะเป็น feel แบบคุณสุภจี
ลายมังกรนะ
สุภจี
เออ
ใครใครคือใครคือสุภจี
รัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์คนใหม่
เขามีถุงให้ด้วยมีถุงมังกรให้ด้วย
อ๋อคนนั้นนะ
โอ้ยหนูต้องลองแล้ว
ลองหลีน้องหลีก็เป็นแบบอันนี้คอนเซ็ปต์เขาเป็นหมาป่า
ไม่เป็นไรค่ะอันนี้มันไม่ชายแท้ไป
กระจ้วงเลยใช่ไหม
จับแล้วเมื่อกี้มันชายแท้ไป
น้องน้องไปเลย เรานี้
ไหนไหนชายแท้อันนั้นชายแท้เหรอ
อันนี้เออจับแล้วมันชายแท้
อันนี้ชายแท้
ทำไมอ่ะ
คือส่วนมากถ้าเกิดจะเป็นไม้ที่จับแล้วยิ่งมีความรู้สึกว่าชายแท้จะเป็น power ขึ้นมามาก
อันนี้อันนี้ไม่ใช่เผาอ่ะ
ไม่ไม่รู้ว่าอันนี้คือ power ไอ้ไม่ใช่ชายแท้
นี่อันนี้อันนี้ discover ตัวเองแล้วจากที่เข้ามาถึงมือมึง
ใช่ไปอยู่ปุ๊บ
ตอนแรกตอนแรกยังเป็นชายแท้อยู่ อ่าพอถึงพอถึงมือยูปั๊บเป็นเพศอะไร หนูเล่น Roblox อยู่ปะเนี่ย คือน้องเล่น Roblox ปะ
ได้ไหม
แต่รุ่นนี้รู้สึกว่าคนจะคนจะใช้เยอะ
น้องเล่น Roblox อยู่ปะเนี่ย
มันถูกใช่ไหม
พี่ว่ามันถูกแล้วมันสวย แล้วแล้ว วี เอส มันไม่ออกรุ่นที่สีทรงนี้ออกมาอีกเลยอะ ก็คือ
มันดูมีวิบวับนะ
ตอนที่กดก็คือตอนนั้นอะมาเหมือนมันเข้ามาสิบกว่าไม้มั้งแล้วก็คืนเดียวก็หมดเลย
สีอะ
ตอนนี้มันเพิ่ง restock มา เพิ่ง restock มาอาทิตย์เนี้ยพี่เปิ้ลก็มากดได้ แต่แต่เป็นรุ่นที่เข้ามาแล้วก็จะหมดเหมือนแบบอันนี้อันนี้พูดจริง
พี่เปิ้ลใช้ดีไหม
อ๋อ
เซฮัลโหลก็มา
แต่ลองไปกินดูก็ได้เผื่อเผื่อจะรักกัน
จะรักกันคนเรารักกันชอบกันชอบกันที่ใจของอะไรก็ไม่ต้องเขามาฝาก
คือผู้ใช้อ่ากูถามเนี่ย
เผื่อจะรักกัน
กูยังไม่ได้ unlock เขาเพื่อให้เขามา ยังไม่เห็นนะเข้ามือเลย
มึงแต่ว่ากูใช้มา มึงเห็นปะ
ตอนนี้เมื่อกี้
คือคือคือที่ใช้เหมือนกัน ตกกัน คือตกตกคือคือสมมติว่ากูตกได้สิบใช่ปะ คือมันสามารถแบบมาดูที่กูตกไปเป็นข้าวอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แต่เมื่อกี้ กูถ้ากูใช้
ไม่ถ้าเกิดถ้าเกิดว่าอยู่แล้วกูต้องไปดูคลิปกูต้องแบบดูคลิปที่แบบ
ถ้ากูใช้ไม้เนี้ยเมื่อกี้กูไม่ไม่ออกเลยนะคือแป๊ะแม่งกูออกอะแป๊ะไปนู่นเลย
เออมึงต้องแบบ
แป๊ะแป๊ะ ขนาดแตกยังข้าม
กู กูมากูมากูแบบ กูชอบ
โอเค นี่มันอะไร
อะไร
ไม่ใช่ไม้นี่
แอคสองไม่แอคสอง
กูไปซื้อ
เออ
เออ กูบอกให้กูบอกให้ญาติกูไปหาไม้ไอ้ร้อยไซส์ให้กูเดียว
ไอ้มิเตอร์เอฟเซนเหรอมึงทำไมนะ ถ้าเกิด มึงถ้าเกิดมึงมีถืออ่ะ มันก็คือ
ไอ้รามกูแข่งไอ้รามได้กูมีมึงไม่มีอะทำไมอะ
อืม
กูจิกมันได้เออมีแค่ว่ากูมีอะ
ฝีมือค่อยว่ากัน
มึงไม่มีอะทำไมอะ เออ ใช่วันนั้นที่ไปคันที่ร้านอะแล้วมันเล่นแล้วกูเหนื่อยใจแม่งกูต้องไปฝึก เผลอๆส่งไป Dave can you find me this? Oh, I already have it at my house. Do that. น้องน้องน่ารักอ่ะนั่ง
มาแล้ว
ใช่นั่งแบบเนี้ย David, can you help me find this badminton racket?
เมื่อกี้มัน มันแบบนี้มีภาพ
ไม่รู้เออรอรอเช็ค รู้จักแค่คนเดียวนะ รู้จักคนเดียวนะ เหมือนเพราะไอ้ไอ้ไอ้นั่นไอ้สลีน่ามันเลี้ยงไงมึงไม่ได้อ่านแชทเหรอ ไม่เพราะมันมันเลี้ยงไงแล้วมันเหลือแล้วมันเหลือเลี้ยงทั้งหมด มันเลี้ยงอยู่ประมาณสองแก้วมั้งมันก็เหลือสองแก้ว เออโรบิกอะ ก็เพื่อนมึงอะคนใต้อะ
อ๋อไอ้บีชนี่ใช่ไหม
เออ เออแค่นั้น มันก็หมดแรง น้องเขานั่งเงียบมากเลยนั่งอันนี้มากเลย ดูเขาแบบ มันเป็นอย่างนั้นแหละ มันไม่เป็นอย่างนั้นหรอกแต่มันแค่มันแค่นั้นแหละ มันหมดแรง มันจะมันจะหมดแรงใจ เราเราได้อากาศ
ยาว
หนูหนูเล่นแพลน versus Brainrot เปล่าพี่ให้แพลนไปตัวนึง เล่นเปล่าหนูอะ ไม่เล่นแพลน versus Brainrot หนูเล่นอะไร อะไรนะ แล้วหนู
โอ้ลูกเขาร้องไห้
อะไรกำลังจะให้ของบอกอยู่เนี่ย ของแรง เด็กเขาเล่นกันมึงไม่เข้าใจหรอก มันเอาของใน Roblox มาแลกไงมาล่อเด็ก
เออน่าสงสาร
เดี๋ยวนี้เด็กทุกคนมาเล่น Roblox หมดแล้ว แล้วมึงหา
เก่ง
แล้วหาของมาในเกมที่เด็กเล่นกันอะแล้วเอามาบอกถ้าทำอันนี้นะเดี๋ยวให้ของ แล้วรู้ไหมแล้วก็แล้วเราก็ค่อยไปเราค่อยไปไปปลูกใหม่แล้วก็ใหม่ก็ทำใหม่
ไม่เจ็บคือไงวะ
เหมือนมึงเอาของมาล่อเด็ก
มันก็นุ่มขึ้นนะ
เออ